สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนอีกเทื่อหนึ่งจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับสองสาวกึมใจสว่างอีกแล้ว มื้อนี้สาวกึมใจสว่างก็มีโอกาสได้รับภารกิจเนาะพี่น้องซื้อปูนไปให้น้องอ้อมหนึ่งโตนเนาะจำนวนยี่สิบสอบก็ขอบใจผู้ใหญ่ใจดีทางอ่าฝากมาซื้อเพิ่นกับพุทธรักษาเนาะขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงค้าขายร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นทานมาสำใดก็ขอให้ไหลคืนหาหาเพิ่นกลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบใจผู้ใหญ่ทุกภาคส่วนที่เขามาอ่าเอ็นดูน้องอ้อมครอบครัวแล้วก็แม่เพิ่นเมตตาสงสารเพิ่นเนาะให้เฮาได้เป็นสะพานบุญให้เสากึมใส่หมวกกันบัวพี่น้องมันแดดแฮง แดดประมาณแบบอ่าสี่สิบองศาวันนี้ <laughs> ก็สิประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวสาวกึมสิลงไปเบิ่งเนาะคนปูนมื้อนี้ซาวกระสอบพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบใจเพิ่นหลายๆเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยพี่น้องไปกันเลยจ้ะ บางกี้นี่คิดว่าสิใส่โบสพี่น้องผู้ที่เบิดเลยได้อันปูนน่ะ เบิดอยู่บ่อ้ายซาวกระสอบน่ะ
หมดอยู่เจ้า
ได้อยู่บ่ละกระบะเฮานี่
อ่า เจ้า มันบ่ฮอดโต
เอ้าซาวกระสอบต้นหนึ่งบ่แม่นบ่
เจ้าห้าเจ้า
อืม ซาวหาจังต้นหนึ่งเนาะเซากึมก็บ่เข้าใจเนาะบ่ค่อยเคยมีความรู้เรื่องปูนเนาะ เอารถเซากึมใส่ปูนมื้อนี้ไปให้น้องอ้อมเลยซาวกระสอบสบายดีบ่เวียง
สบายดี
มื้อนี้มากับบ่เวียงสองคนเนาะ
วันนี้มาสองคนพี่น้อง
โดยเพราะว่าครับอ่าทีมงานอื่นกับเพิ่นคาเวียกมื้อนี้ เพิ่นก็เลยบ่มานำ
ให้เบิดแล้วสิบสองพี่น้องก็ยังเหลืออยู่สิบสองเนาะ
แม่น ให้เพิ่นเอาขึ้น ให้กับ มื้อนี้รถเสากึมอาสาใส่มาเลยมื้อนี้ อาสาใส่มาให้เพิ่น ทั้งหมดก็ประมาณยี่สิบสอบ
สองขึ้นเพิ่ง
ปกปกติเขาเจ้าก็ใส่ฮอตซาวสอบอยู่บ่อ้ายรถนี่รถกระบะนี่ เขาใส่อยู่บ่บ่เวียง ลุยขนาดเนาะ รถอ่าพี่น้อง รถสกึมลุยขนาดลุยเป็นลุยเลยบรรทุกเลยบัด โอ้ยเนาะขอพี่น้องเดินมาเบิ่งกับฝากเป็นกำลังใจสกึมใจสว่างแหน่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เฮามีกำลังใจแหน่ ปกติรถบ่ค่อยมาค้นประเด็นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าใส่ส่วนตัวนางนางก็มีแต่ขับไปไทยไปหยัง นางบ่ค่อยได้มาแก่ของปานใดก็แก่อยู่แต่เล็กๆน้อยๆเนาะ แต่ว่าพอมาเฮ็ดงานช่วยเหลือเนี่ยคือสิแบบว่าเต็มที่ไปเลยเต็มคาราเบลไปเลยพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจสาวกึมเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อผู้ใหญ่ใจดีเห็น หรือว่าพี่เพื่อพี่น้องกันอื่นเห็นเขามาเบิ่งมาติดตามมาชมเนาะเฮาก็ได้ยอด ผู้เบิ่งแล้วก็ขอพี่น้องทุกคนบ่กดข้ามโฆษณาเบิ่งโฆษณาให้เฮาแหน่เพื่อเฮาจะมีกำลังใจเนาะ ก็คือรายได้จาก YouTube ก็คือยอดวิวแหละพี่น้องแต่ว่ายอดวิวตอนนี้ก็ยังบ่หลายเพราะว่าสาวกึมก็หาก็มีคนติดตาม ยังบ่หาพันคนเนาะพี่น้อง แต่สาวกึมก็มีอ่าผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาหลายคนหลายภาคส่วนที่เพิ่นให้มาเป็นสะพานบุญ ช่วยเหลือน้องอ้อมช่วยเหลือหลายๆครอบครัวที่ทุกข์ยากลำบากสาวกึมก็ดีใจปลื้มใจหลาย ที่เพิ่นให้เฮาเชื่อที่เพิ่นเชื่อใจเฮาไว้ใจเฮาเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้รู้จักกับเฮาเนาะผู้ใหญ่ เพิ่นกำลังเบิ่งอยู่นะ หลายๆคนเนาะพี่น้องขอขอบใจหลายๆจากใจสาวกึมอย่างสุดซึ้งหาคำบรรยายอันใดสิมาเว้า กล่าวคำขอบใจนี่ กล่าวบ่ได้เลยมันมันมันเต็มมันตื้นตันมันแบบดีใจหลายเนาะพี่น้องเนาะ ที่เฮาเป็นสะพานบุญแล้วก็ได้เข้ามาช่วยเหลือกับทุกๆคนนั่นแหละก็สาวกึมก็สิไป หลายๆหม่องหลายๆเคสถ้ามีผู้ให้ไปอ่าขอความช่วยเหลือก็สิเข้าไปถ่ายให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นทุกคนเบิ่งเพื่อเพิ่นจะ ให้เฮาเป็นสะพานบุญเพราะว่าผู้ที่เพิ่นที่เข้ามาเบิ่งนี่เพิ่นก็มีแต่ผู้ ใจบุญเนาะใจบุญใจดี พี่น้องบ่ว่าจะเป็นอยู่ไทยอยู่ลาวอยู่ต่างประเทศ พี่น้อง พี่น้องทางประเทศไทยนี่แฮงมีน้ำใจหลายพี่น้องเอ้ยน้ำใจประเสริฐเพิ่นมักเพิ่นมักอีตนคนเด้ มักอีตนคนมักช่วยเหลือคนเนาะ แล้วก็ทุกๆคนนั่นแหละบ่ว่าไทยว่าลาวเนาะทุกคนก็มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจช่วยเหลือ แบ่งปันเนาะแบ่งปัน ให้คนทุกอ่าทุกข์ยากลำบากก็ดีใจนำทางน้องอ้อมครอบครัวน้องอ้อมเพิ่น หลายๆคนเนาะ เฮาก็ฝากพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้เฮาแน่เพื่อเฮาจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิจ่ายเงินเพิ่มอีกเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อสบายดีพ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะเฮาก็มาฮอดเฮือนน้องอ้อมเลยพี่น้องเอ้ย อาปูนมาส่งเพิ่นซาวกระสอบเนาะแล้วก็มี อ่าพอดีมาเห็นมื้อนี้ก็เพิ่นก็ขึ้นโครงหลังคาเรียบร้อยเลยพี่น้อง มื้อมามื้อก่อนก็ยังบ่ได้ขึ้นเด้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามาส่งอ่า โครงหลังคาเพิ่นเด้ ขึ้นไวอีหลีวานนี่ ขึ้นขึ้นวานนี่บ่นี่ฮะโครงหลังคานี่ เออไวอีหลีเนาะ
โอ้ยสบายดีเด้อ
อ้าวสบายดี
แล้วไวอีหลี
เออมุงไว้อันนี้เนาะ
เนอะ
สิเอาปูนมาไว้ข้าง
มัน อ้าวสบายดี
สบายดีสบายดี
เนอะ
สบายดีแล้วเนาะ
ก็ว่าจะเอาแผ่นเม็ด่
อา
สิบมาวันนี้ก็จะว่าแปดแผ่น
อ้าวจะบัดบ่ละเอียดทั้งอัน
ข่อยอยู่ถึงทางข้าพูนน้องอ้อมบ่บ่เข้าใจว่านี่
ห้านก็เว้าอยู่ อืม
ยังบ่พอจักแผ่นนี่
สองแผ่น
สองแผ่น
อืม
เลย
อันสมมุติว่าปะไว้ซ้ำซ่าอันเพิ่นว่าสิยังสิซอยเรื่องหลังคามาอยู่หั่นน่ะแหละอัน
เลยเอาเอามาพร้อมกันกับตัวนี้ก็ได้
เอาถ้าเอาโต๊ะกระเทิบเนาะ
โดย
เพราะเพิ่นเพิ่นสิซอยโต๊ะกระเทิบออกไปเพิ่นเว้าน่ะก็เลยบอกว่ากระถาแก้บัดเดียวเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าคะแนน
เพราะว่ามันหน่อยมันหน่อยทางห้างเพิ่น
แม่น
แม่นมันหน่อยมันกระเทินเพิ่นเลยบ่มาส่ง
เพื่อว่า เพื่อว่าอ้ายนี่ก็ยังสิขุดอันนั้นอยู่นี่ยังสิขุดเอาเสาขึ้นนี่เด้ กับผู้นี้แหละ
แท้ แท้คักๆได้บัดนี้
โดย
เข้าใจที่บัดนี้
แท้คักแล้วอันนี้แท้คักบอกน้องอ้อมอยู่ลุมพี่
บ่จะว่าแปดเมตรแปดสิบ
แม่นแปดเมตรแปด
สี่อะไร
บัดนี้แปดแผ่น
สังกะสีแปดแผ่นข้อยก็บอกแม่น
แม่น บัดนี้ความกว้างของดังกะสีหั้นมันถึงเมตรสิบอยู่แล้วโตคือของอ้ายกับเมตรสิบ
อ๋อจะบอกว่าแมทชิปบ่สังกะสีจะบ่บ่ถามอืม
โดยตัวนี้ดาวมาพิดตัวเมตรสิบนี่ดาวว่าตะ ตะกึมเข้าใจว่าเมตรสิบหั่นนะ
อืม ข่อยสิว่าแมทชิปลูกแมทชิปแต่
อันนี้นะอันนี้นะแม่
ข่อยจะว่าน้ำสร้างพอแห้งจะบัดบ่เว้า
แปดสิบห้า
แปดสิบ อ๋อแปดสิบห้า
จนว่าน้ำสร้างพอแห้งเลย
เนาะ
กาประมาณนี้เดี๋ยวจะเอาปูนลงเนาะเพียงเนาะหลังคาก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วตอนนี้
เป็นขนาดน้อยเนาะ
เลย
มันบ่เป็นขนาดใหญ่
หักดีรุ่นน้อยนี่ดีแข็งหักได้
เอารุ่นนี้มันเป็นรุ่นน้ารุ่นคักตัวนี้นั่น
รุ่นรุ่นมันหนารุ่น
รุ่นน้าสุดแพงสุดเขาเลือกนี่ฮะเขาเอาตัวอย่างดีให้เพิ่น
เลย กัน
ของเพิ่นได้ได้นี่
คักรุ่นนี่เอาขึ้นมึงกว่าสองคนยังเอาขึ้นได้
เขาเขาเอารุ่นอย่างดีให้เพิ่นเด้
มันหนามันอันนี้ดี กันข้องคอยหันสามคนมันได้สามคนที่คอยให้หมดตามๆหัน
โอ้แบบลักษณะว่าตัวนี้มันเป็นรุ่นน้าเด้อพี่น้องเพิ่นก็เลยแบบว่ามันบ่คือกัน
แล้วอ่อนว่ามันมันดองหน่อยดุนดองหน่อยนี่มันหนามัน เกรดหนึ่งได้อันนี้ฮะเกรดสองของคอยหัน
เอาซื้อเฮาก็
อันนี้เกรดหนึ่งตัวนี้นะ
แม่นแล้ว
มันมีเกรด A ตัวนี้เขาซื้อเกรด A ให้น้องอ้อมขอผู้ใหญ่ใจดีขอน้องอ้อมเลยว่าเกรด A ตัวนี้ อืม เดี๋ยวเพิ่นเสียเพิ่นเอาปูนลงเนาะให้บ่เวียงซอยเพิ่นย่อลงเนาะเพียงเนาะ
เอาลงไว้ใช้ปูน ไว้นี่ฝนเพื่อนั่นฝนสิบ่ถือบ่
มาข้างนี้ซะเอามาข้างตัวนี้ซะ
มาห้องในที่
แม่น
ขออนุญาตฝนตก
มื้อนี้ก็ได้เอาปูนมาส่งกับน้องอ้อมเนาะที่มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมา อ่ามาน้องอ้อมกับมาขอบใจเพิ่นพี่น้องน้องอ้อมพี่ละ เป็นผู้ใหม่เด้อนี่บ่เป็นผู้เก่าเด้อ เพิ่นก็เห็นคลิปมันเฮาบ่พอเนาะบัดนี้ บัดนี้ปูนยังบ่พอหลายบ่เอิงเงียง ยังซ้ำได้บัดนี้
เพื่อก่อไป
บ่เอ๊ะบ่เอ๊ะ
ต้องก่อไปก่อน
ก่อไปก่อน จังสิฮู้ว่าพอหรือบ่พอ
อื
สิบ่พอส่ำใดนะยังสิขาดเหลือส่ำ
ม
หาไปโดนแล้วสบาย
ใด ก่อหมดก่อนมันยังเขายังบ่ทันได้ก่อเด้
อืม
เทพื้นนี่ตั้ง ปูนนี่เทพื้นนี่รับสองโตน
เทพื้นสองโตน แต่ว่ากำหนดบ่บ่ฮู้ว่าเท่าใด
แม่
บ่ฮู้ว่าเท่าใดจักโตรวมเบิดยังบ่ฮู้เนาะ ก็แสดงว่าปูนนี่ยังบ่พอเนาะพี่น้องเนาะ
ยัง
กำหนดบ่ได้ว่าเบิดเฮือนนี่จักโตนก็บ่ฮู้อีก
โอ้ว่าอยู่วางสี่โตน
เบิดเฮือนแล้วเรียบร้อยทั้ง
สาบทั้งก่อทั้ง
อืม
ตกอยู่สี่โตน
อื
เฮ้ยจะสิไปด้วย
ม ตกอยู่สี่โตน อืมประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะบ่เวียงเพิ่นก็ ซอยสาวอ้อมซอยแม่น้องอ้อมขนปูนนะลูกเนาะ ย้ำมาพี่ลูกเออ แล้วก็มื้อนี้มากับบ่เวียงสองคนเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจเพิ่นเนี่ยกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ่เวียงแน่ช่องบ่เวียง Channel เด้อ กับทีมงานเฮานี่แหละมานำกันหาเพิ่นมาย่อซอยน้องอ้อมเพราะว่าทีมอื่นเพิ่นค่าเวียกมื้อนี้ อ่าทีมงานเดียวกันเพิ่นค่าเวียกเพิ่นก็บ่ได้มามื้อนี้ก็มีแต่เพิ่นนี่แหละมาย่อซอยลงซอยน้องอ้อม
บอกนี้ บอกยังละ
มื้อนี้มื้อนี้บ่ได้มื้อนี้บ่ได้นะบ่ มื้อนี้บ่ได้ไปเรียนอันน้องตองบ่
แม่เพิ่นบ่สบาย
อื
แม่เพิ่นต้องบ่สบายก็เลยบ่ได้เฮ็ดซ้ำบ่มีผู้ผสมปูนให้บ่มีผู้
ม เอออย่าลืมเอาหมวกลงมาให้น้องอ้อมเด้อ ซื้อหมวกมาให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้ซื้อหมวกให้น้องอ้อมแน่ว่ะ แล้วก็ยังทงมือแต่ลืมซื้อบ่แล้วสิไปซื้อมือมือหน้ามาซื้อมาให้ ถ้าผู้ใดคะแนนบ่ได้ผู้ใหญ่ใจดีไว้วางใจให้เฮาเอามาส่งเฮาก็คือสิบ่มีอ่าโอกาสได้เฮ็ดหน้าที่เนาะพี่น้องเนาะก็ขอบใจขอขอบใจ
แนวเลือกเลือกเอาแบบตัวคาตัวหน้า
ทางผู้ใหญ่ใจดีเบิดทุกภาคส่วนเนาะพี่น้องเนาะเบิดทุกผู้ทุกคน ที่ไว้วางใจเฮาให้เฮามาเป็นสะพานบุญกับน้องอ้อม
โอ้ยบ่คักบ่ได้รับเปียกับข่อยนี่
ซื้อป้อพี่น้องเอารุ่นรุ่นอย่างดีเลยสุดยอดเลยเอากาเสื้อให้เพิ่น เอารุ่นดีเลยพี่น้องเอ้ย
มีใส่ช็อตนี้เนาะ
เบาเวียงน้องตองโอ้ยน้องตองกาจะไปซับเป็นจบผู้คนซอยไวไว ฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้ออ่ะน้องตองสบายดีป้าลุงในลูก
สบายดีปาลุง
สบายด้วยเอ้ยมันสัตว์จบเนาะซอยแม่เฮ็ดซอยพอเฮ็ดเดีย เมื่อนี้ก็ได้อ่าโซเฟอร์เป็นเสากึมเองขับรถ ใส่รถเสากึมเองอีกพี่น้องเอ้ยมาเลย สีขาวคู่ใจเสากึมเนี่ยว่าโอ้ยว่ะ ฝากพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเสากึมใจสว่างเด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปเนาะ เฮาก็เป็นช่องใหม่ช่องน้อยๆยังบ่มีผู้ใหญ่ติดตามหลายมีก็ บ่หลายคนปานใดเพิ่นก็ยังมีอ่า อ่าเพิ่นก็ยังมีอัน น้ำใจให้ความไว้วางใจเฮาให้เฮาได้มาเป็นสะพานบุญให้น้องอ้อมให้ครอบครัวน้องอ้อมและครอบครัวอื่น ก็สิมีหลายๆคนอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเซากึมก็ยังสิไปอยู่ไปทุกหม้องทุกบ่อนนั่นแหละอัปเดตให้เบิ่ง ก็แล้วแต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิ ช่วยเหลือไผเนาะก็แล้วแต่บุญวาสนาของซุเพิ่นอีกอันนั้นก็ได้ เฮาถ่ายทอดออกไปแล้ว เพิ่นเห็นด้วยความจริงใจเพิ่นอีตนสงสารกะอันนั้นก็เป็นบุญวาสนาของเพิ่นของแต่ละคนอีกเนาะเฮาก็กำหนดให้บ่ได้เนาะ มื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาส่งปูนเพิ่นซาวกระสอบ อัปเดตหลังคาให้เบิ่งเลยพี่น้องอ้อสะกึมก็ยืนตากแดดโพดโพพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อากาศก็ประมาณสี่สิบองศาเหมือนเดิม น้องอ้อมก็สิได้เฮ็ดเวียกแบบอยู่โฮมแน่มื้อนี้เนาะก็ขอบใจทั้งลุงชัยเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีทางประเทศไทยที่เพิ่นช่วยเหลือหลังคาน้องอ้อมมาเนาะ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะ ค้าขายร่ำรวยปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อลุงเด้อ ที่มาให้ความฮักความเมตตา ทุกอย่างแหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมแต่ต้น ทุกคลิปของเฮาก็ถือว่าเป็นอ่ากำลังใจเป็นบุญเฮาเช่นกัน ถ้าบ่มี เอฟ ซี ตั้งแต่ผู้หนึ่งขึ้นไปหรือสองถ้าบ่มี เอฟ ซี แต่ละคนมาเบิ่งเฮาก็คือสิ บ่มีกำลังใจเนาะ เฮาก็มีกำลังใจกับ เอฟ ซี ที่เขามาให้กำลังใจเฮาคอมเมนต์เฮาติดตามเฮาเนาะ คอยบอกคอยเตือนเฮาบางอย่างเฮาก็บ่ได้ถูกเบิดเฮาเว้าไปผิดพลาดประการใด ก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเพิ่นก็มาให้เตือนสติสกึมตลอดเวลาหั้นแหละ บางคนเพิ่นก็ว่าเออเว้าไวไปเด้อสกึม <laughs> ก็ขอโทษหลายๆเนาะเฮาก็สิพยายามปรับปรุงเนาะทุกคน
ใส่ฟองเลยก็ได้
โอ้สุดยอดเลยบ่เวียงขอบใจทั้งบ่เวียง Channel เด้อเพียงเด้ออะสบายดีแน่เอ้า
โดย
ฝากติดตามอีกเด้อบ่เวียง Channel
มื้อนี้ก็มายกปูนช่วย
น้องอ้อมเนาะ
โดย
โอ้เป็นสุภาพบุรุษโดยโดยอ่ะอ้อมจะมายืนอยู่นี่กับแม่มาเนี่ยเออถ่ายรูปแล้วก็ให้เจ้ากล่าวขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นทั้งนั้นแหละแม่ยืนทั้งนั้นแหละแม่จังเห็นปูนแม่นโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่งเดินเขาถ่ายรูปก่อนแนมขึ้นในน้องอ้อมอ่ะกล่าวขอบใจผู้ใหญ่เพิ่นเนี่ย
ไปล้างมือก่อน
สาธุเด้อ
ดังๆเนี่ยว่าดังๆ
ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ซอยเรือเข้ามามื้อนี้ก็เป็นปูนจากสอบซาสอบบ่
โดย
ซาสอบกันหนึ่งโตน
ชื่อเพิ่นชื่อพุทธหักษา
ขอให้เพิ่นร่ำรวยเด้อทานมาสำใดให้คืนไปร้อยเท่าพันเท่าเพิ่นเป็นเศรษฐีใหญ่ในประเทศไทยเด้อให้เพิ่นห่างเพิ่นมีให้เพิ่นสุขภาพเข้มแข็งให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยสาธุ
โดย โดยน้องอ้อมว่าในลูก
โดยขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่ฝากเงินมาซื้อปูนก็ขอให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีขอให้แต่มีความสุขตลอดปีตลอดไปให้ร่ำให้รวยสาธุ
สาธุพี่น้องเพิ่นกะเนาะน้องอ้อมกะขอบใจเพิ่นเนาะแล้วซอกึมก็ขอบใจทุกภาคส่วนที่ว่าเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวน้องอ้อมเนาะและฝากติดตามนี่เด้อเพียงเด้อเพื่อนกันยังบ่แล้วได้พี่น้องเอ้ยคะแนนบ่มีผู้ใหญ่ใจดีบ่มี เอฟ ซี คอยให้กำลังใจขอบใจผู้ใหญ่ใจดีขอบใจ เอฟ ซี เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะน้องอ้อมเนาะ
โดย
ขอบใจ เอฟ ซี น้องอ้อมผู้ใหญ่เพิ่นน่ะขอบใจเอฟ
ใจเอฟ ซีเด้
ซีเบิดทุกคนที่ติดตามแน่
อ
โดยขอบ
ขอบใจเอฟ ซี ที่อันติดตามอันน้องอ้อมหลายๆคนให้เป็นโชคเป็นหมานเด้อให้ถึงอันรางวัลที่หนึ่งเด้อ
ใจเอฟซีหลายๆเด้ อ
โดยสาธุเนาะน้องอ้อมกับแม่เพิ่นก็
โอ้
กล่าวคำขอบใจ
เอาแมวมา
ก็
เพิ่น
เปิดอยู่เปิดรถอยู่บ่
กะสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยให้บ่เวียงถ่ายก่อนซอกึมถ่ายแล้วพี่นี่บ่เวียงเพิ่นยังบ่ได้ถ่ายเพราะว่าซอกึมกะอ่าคอยอัน
เกียร์ทางหน้านี่
แม่นสิเกาะภาคส่วนผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิซอยทั้งหลังคาให้แล้วเนาะพี่น้องเพิ่นกะสิพยายามซอยน้องอ้อมเนาะก็ขอบใจทั้งเพิ่นที่เพิ่นคอยอุปถัมภ์ค้ำชูเบิ่งแยงครอบครัวน้องอ้อมเนาะแล้วก็อุปถัมภ์ค้ำชูเบิ่งแยงทางทีมงานเสากึมให้เสากึมได้เข้ามาเป็นสะพานบุญพี่น้องเอ้ยถ้าบ่มีผู้ใหญ่ใจดีแต่ละภาคส่วนก็คือสิบ่มีเฮาเนาะย้อนย้อนอ่าอ่าเพิ่นนั่นแหละให้เฮาเป็นสะพานบุญแล้วก็ขอขอบใจไปทางเพิ่นเนาะที่เพิ่นไว้วางใจเฮาทีมเฮาเนาะแล้วก็ผู้ใดที่อยากช่วยเหลือน้องอ้อมเนาะก็ติดต่อเข้ามาได้เนาะทางทีมงานเสากึมใจสว่างก็พร้อมที่จะให้เป็นสะพานบุญช่วยเหลือเพิ่นนับแต่เงินทุกบาททุกสตางค์เฮาก็ซื้อมาฝากมาให้น้องอ้อมบ่ได้เอาไปใช้เลยพี่น้องเอ้ยช่วยเหลือพี่น้องอ้อมเบิดทุกบาทก็ขอขอบใจพี่น้องเบิดทุกคนที่เข้ามาติดตามมารับชมตั้งแต่ต้นจนจบเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็สิประมาณนี้แหละ ทีมงานเฮาทีมน้อยๆแต่ว่ารับใช้ด้วยความจริงใจแล้วก็ช่วยเหลือกันเนาะ ด้วยความลำบากว่าธรรมดาได้ผู้รถแก่มาเองขับเองพี่น้องเอ้ยสาวกึ่ม <laughs> ก็ขอบใจเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อที่เขามาให้กำลังใจและติดตามเฮา ตั้งแต่คลิปตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เฮาแน่เพื่อเฮาจะมีกำลังใจเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายสาวกึ่มก็สิได้จบคลิปไปแล้วก็ฝากพี่น้องทุกคน ติดตามชมเฮาแน่ อ่าขอให้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งอยู่ดีมีแฮงค้าขายร่ำรวย ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อเพียงเด้อเฮาก็สิได้กะลากลับก่อนเด้อพี่น้องเนาะแล้วสิไปหาน้องอ้อมและน้องลาก่อน จ้าพี่อ่องลาพ่อแม่ป้าลุงแน่อะละ
โดยสบายดี
สบายดีสบายดีป้าลุง เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนเนาะ
เลย
โดย